Hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มุ้ยกับกวินก็มาเที่ยวกันที่เขาค้อค่ะ เราก็จะมาไหว้พระกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไหว้พระเสร็จเราจะ ไปขึ้นภูทับเบิกค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดผาซ่อนแก้วค่ะทุกคน เรามาไหว้พระขอพรกัน ตอนนี้ก็ กี่องศานะเธอ 17 องศา ดูสิริวัลก่อน หนาวมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้สิริด้วยนะคะทุกคน
สวัสดีครับทุกคนกวินมาแล้วครับผมวันนี้เราก็มากันที่เขาค้อครับผมอากาศเย็นมากเลย 17 องศาแน่เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระกันที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปชมกันด้านในนะครับผม ลมแรงมากเลยทุกคนเดี๋ยวยังไงขอไปไหว้พระก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปคาเฟ่ตักหมอคาเฟ่นะครับผมตักหมอเดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะจ๊ะ
บาย ตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะคะโรงเตี๊ยมตักหมอ <laughs> ว่าจะพูดผิดมาค่ะตามกันเข้ามาค่ะว่าเป็นยังไงทุกคนหนาวมากเลยทุกคนตอนนี้ซิริหนาวมาก เจอเพื่อนไหมเจอเพื่อนเราปะ หนาว 18 องศาเองเบาๆ เข้าไปดูด้านในกันนะคะทุกคนไปค่ะตามสิริมาค่ะทุกคนก็จะออกแนวจีนๆนะคะทุกคน เรามาดูกันว่ามีอะไรน่าทานบ้าง ทุกคนของหวานอีกแล้ว เราไปกินครัวซองกันค่ะ หุยน่ากิน
สิริกินไวมากเลยค่ะ
Black Coffee ไม่ใส่น้ำตาลค่ะ
อร่อยไหมคะร้านนี้
อร่อยค่ะ
ต้องมาอีกไหม
กาแฟ มาค่ะต้องมาค่ะ
ต้องซ้ำนะ
ต้องซ้ำค่ะ
เท่าไหร่
321 บาท
สบายใจแล้วนะ
ทุกคนเราก็มาถึงตลาดม้งจ้าเรามาขึ้นภูทับเบิกนะจ๊ะ ซื้ออะไรที่ตลาดม้งก่อนนะเดี๋ยวก็จะไปกินข้าวสิเราซื้ออะไรบ้างนี่จ้ะ เนี่ยเขาเรียกกันว่าตลาดม้งอ่ะจ้ะ โอ้ สิซื้ออะไรครับ
แครอทค่ะทุกคน ก็โอเคเลยมาแฟ อยากให้เธอได้กิน
โอเคเดี๋ยวเราเจอกันนะจ๊ะโขทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารบนภูทับเบิกแล้วจ้าเดี๋ยวเราขอแวะกินข้าวเช้ากันก่อนนะดูว่าเรามากินร้านอะไร นี่เลยจ้ะทุกคน ครัวอิงหมอกภูทับเบิกนะจ๊ะ น่าทานมาก วิวดีมากเลยอ่ะ วิวดีมากๆเดี๋ยวเราไปชมด้านใน ไวน์ด้วยมีไวน์ด้วย มาไงครับเนี่ย <laughs> ทุกคนตอนนี้กินข้าวกันเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวเรากำลังจะไปที่พักกันนะจ๊ะ พักเราอยู่ ตรงนู้นตอนนี้เราก็ถึงที่พักกันแล้วนะครับผมบ้านระเบียงผาภูทับเบิกนะจ๊ะ กวินจะพาไปชมห้องพักกันนะจ๊ะเป็นโดมบ้านระเบียงผา1นะจ๊ะ นี่เราดูวิวรอบๆก่อนนะครับผมเป็นบ้านริมผาเลยนะครับผม โดมระเบียงผาภูทับเบิก
ง่ายถึงแล้วค่ะทุกคนเราถึงที่พักกันแล้วนะคะ ที่โดมระเบียงผาค่ะ <laughs> เราไปชมห้องกันนะคะทุกคนก็บรรยากาศดีมากเขาบอกว่าคืนนี้ก็จะอยู่ถ้าฟุกๆก็อาจจะติด เลขตัวเดียว หรือไม่ก็อาจจะว่า10 กว่าองศา เรามาดูโดมเรากันนะคะทุกคนไปค่ะทุกคน ทุกคน มีห้องน้ำด้วยนะ ห้องน้ำในตัวจะอยู่นอกโดม ก็แบบบ้านๆมาค่ะ นี่ แท้แทม บรรยากาศสุดยอดมากบอกเลย แช่น้ำชมวิวกันตรงนี้ ไปดูห้องนอนกันดีกว่า ไปค่ะทุกคน นี่นะคะก็จะเป็นห้องนอนเป็นแบบโดม คืนนี้เราก็จะนอนหนาวกันนะคะทุกคน ติดตามชมกิจกรรมเย็นนี้กันนะคะทุกคน เราก็จะ ทำชาบูหมูกระทะฝีมือซิริเอง บ๊ายบาย
ฮายทุกคน นี่ก็จะบ่าย 4แล้วจ้า เดี๋ยวเราจะมาตั้งโต๊ะเตรียมตัวสำหรับมื้อเย็น เรามาดูบรรยากาศ ว่าเราตั้งอะไรกัน นี่ เตรียมชุด กระทะชาบูเรียบร้อยนะจ๊ะ ดูวิวดูวิว ตอนนี้อากาศเย็นมากนะครับผม ลมเย็นมากนะ ถึงจะมีแดด อ่าง เหมาะมาก คือวิวดีมาก คือแบบ อากาศเย็นอะ ลมเย็นอะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคืนนี้กี่องศานะจ๊ะ หัวฟูเพิ่งตื่น เฮ้ๆเอาไปแล้ว เฮ้ยแม่ครัว
ไฮ
ทำไมจ๊ะ
ล้างผักค่ะทำปิ้งย่างแล้วก็ชาบูกันค่ะ อันนี้ผักจาก
ผักจากตลาดมง
สวนเลยจ้ะ ตลาดม้งมาจากสวนเลยจ้า
ดูค่ะ
ผักสดมาก ปลูกเองนะคะ
หิวยังฮะ
หิวแล้วค่ะหิวมากดูเด็
ลมเย็นไหมฮะ
ลมเย็นค่ะ
โอเคครับ ไฮ
ไฮทุกคนหนาวมากบอกเลย
ตอนนี้ 5:30 นะจ๊ะสิริ
ดูหนาวมากค่ะ นี่ถึงต้องใส่โค้ทแล้วก็ถุงเท้าจ้ะ ไม่ไหวหนาวมาก คนนี้ปกติเป็นคนที่ไม่ใส่เสื้อหนาวไม่อะไรนะ สุดท้ายแบบ
ตอนนี้น่าจะประมาณ 18 องศานะครับ 18 องศา
18ถึง17แล้วมั้งตอนเนี้ย
กับลมมาโกกตลอดเลยอะไม่ไหวอะแบบ
หนาวมาก
หนาวมากอะต้องเปลี่ยนขายาวกันเลยทีเดียวครับผม
กิจกรรมข้างนอกกันนะคะทุกคนว่าตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ ก็เริ่มกิน หมูกระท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 ะ
ไปจ้ะทุกคนดูบรรยากาศโดยรอบตอนเย็นนะครับผม 5:30
ไม่ไหว เหมือนรู้งานเลยเอาถุงเท้ามาด้วยอ่ะ
เย็นมาก
ตอนแรกก็ซื้อถุงเท้าแบบอย่างนี้เลยนะ
ไม่หอมดีเที่ยวพรุ่งนี้ไม่หอม
หนาวมากนี่ใส่เสื้อ3ชั้นแล้ว
กี่โมงครับนี่ 6:20
โมง 20ค่ะหนาวมากเลยค่ะ
ท่านผู้ชมคะหนาวมากเลยค่ะ
นี่ 6:20 ฟ้ามืด
ไม่แข่งต้องเล่นแบบนี้เว้ย
วันนี้นะคะเราก็จะมีแขกรับเชิญนะคะมา2คนค่ะนี่น้องเหน่งค่ะ
หนุ่งหนิงเองค่ะ
ไหนไหนละคุณพงษ์อ่ะ
อันนี้เฮียฮงครับชอบเที่ยวครับ
พี่พงษ์ชอบเที่ยว
เฮียฮงชอบเที่ยวครับ
หนุ่งหนิงชอบเข้าวัดค่ะ
โอ้ย
สายบุญขึ้นมาทีคน
ใช
สายบุญ่
นี้ครับ
มัน
สิริสายเมาค่ะ
6:20มืดตึ๊บ
ทุกคนสวัสดีจ้านะ 6:15แล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศยามเช้า นี่หมอกบางๆ โอ้หนาวสุดๆเลยเมื่อคืนอ่ะทนไม่ไหวแล้วทุกคน
ทุกคนปิดทริปแล้วนะ เราจะกลับกรุงเทพกันแล้วทุกคนสำหรับทริปนี้ก็บอกได้เลยว่าชอบบรรยากาศที่นี่มากๆอากาศหนาวมากลมดีมาก ประทับใจมากๆค่ะเมื่อคืนอยู่ที่16ต่ำสุดถึง16องศาลมแรงมากจนนั่งกันไม่ได้เลยคือหนาวสั่นอะใส่เสื้ออยู่3ตัวใส่กางเกง2ตัวผ้าห่มอีก1ตัวถือว่า มาครั้งนี้ประทับใจมากๆค่ะฝากกดติดตามศิริด้วยนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ศิริด้วยนะคะและเดี๋ยวทริปหน้าศิริจะไปเที่ยวไหนติดตามชมกันด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย
ก่อนกลับนะจ๊ะเราก็แวะตลาดม้งอีกรอบหนึ่งเนื่องจากวันก่อนที่เรา แวะเนี่ย ของเยอะมากเดี๋ยวเราไปดูกันบรรยากาศของตลาดม้ง ไปจ้ะ ใครมาภูทับเบิกนี่ต้องแวะให้ได้เลยนะ ของเขาเยอะจริงๆ เดินท้าแดดมากครับผมแต่แดดแบบว่า ลมเย็นน่ะ